สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูไก่กันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องผักผลไม้ค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้กัน เด็กๆมาฟังเพลง และเต้นประกอบเพลงไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ผักผลไม้ผักผลไม้ใครใครก็ว่าดี คุณฝรั่งยังบอก คุณฝรั่งยังบอก
Eat fruit and vegetables. Eat fruit and vegetables.
กินผักผลไม้กินผักผลไม้
Every day. Every day.
ทุกทุกวัน ทุกทุกวัน
F R U I T.
อ่านว่า อ่านว่า
Fruit.
อ่านว่า อ่านว่า
Fruit.
Fruit แปลว่าผลไม้
V E G E T A B L E.
อ่านว่า อ่านว่า
Vegetable.
อ่านว่า อ่านว่า
Vegetable.
Vegetable vegetable แปลว่าผัก ผักผลไม้ผักผลไม้ใครใครก็ว่าดี คุณฝรั่งยังบอก คุณฝรั่งยังบอก
Eat fruit and vegetables. Eat fruit and vegetables.
กินผักผลไม้กินผักผลไม้
Every day. Every day.
ทุกทุกวัน
ฟังเพลงกันจบไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ได้รู้ว่าการกินผักผลไม้ ใครๆก็ว่าดีใช่ไหมคะ และสำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องรสชาติของผักผลไม้กันค่ะ เริ่มจากผลไม้ที่มีรสชาติหวานนั้น ได้แก่ กล้วย banana แตงโม watermelon มังคุด mangosteen เงาะ rambutan ต่อไปเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวค่ะ ได้แก่ มะยม star gooseberry มะเฟือง star fruit สตรอเบอรี่ strawberry สับปะรด pineapple ต่อไปเราจะมาเรียนรู้รสชาติของผักกันนะคะ ได้แก่ พริก chili ซึ่งมีรสชาติเผ็ดนะคะเด็กๆ มะนาว เลมอน มีรสชาติเปรี้ยวค่ะ มะระ bitter gourd มีรสชาติขมค่ะ และสุดท้าย แครอท carrot มีรสชาติหวานนะคะ เด็กๆต้องทานผักกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าผักมีประโยชน์กับร่างกายมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย